สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR Code สแกนหาได้เลยครับ วันนี้เราก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันเนาะ องค์ละ400 บาททุกรายการนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มองค์ที่1ก่อนเลยนะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับเนื้อหาจะไปทางโซนวัดระฆังเลยเนาะ นี่ครับออกน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะเนี่ยออกอมน้ำตาลเนาะก็จะมีความแก่ตังอิ้วนะครับ นี่ครับ มวลสารเม็ดดำๆนะครับผงวิเศษเอยมีนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายเนาะ นี่ครับแล้วก็เน้นย้ำเนาะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับพี่ๆครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยเนาะ องค์นี้หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับแต่จะมีรอยยุบย่นนะครับเนี่ยครับจะมีรอยยุบรอยย่นนะครับ องค์นี้รายการที่1ครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีเส้นกรอบกระจกเนาะพระพักองค์นี้กลมเป็นขนมะตูมเลยนะครับ กลมเป็นขนมะตูมแล้วก็หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะแตกลายแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหลังเรียบแตกลายแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตลงเลยนะครับโอ้โหอันนี้ก็ออกนุ่มๆหน่อยนะพี่นะ เนี่ยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนี่ครับ แล้วก็ดูไม่ทันยังไงนะครับทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะพี่นะทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี้ครับหลังจะเป็นหลังเรียบด้วยนะครับแตกลายแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับแตกลายแบบนี้เลยเนาะ รายการที่2ครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธเนาะจะเป็นลายปีกานะครับโอ้โหหลังยุบย่นแบบนี้เลย นะครับพี่ๆครับเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับนี่ เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่ๆครับพิมพ์ลุงพุทธนะลายปีกาอกล่องนะครับชัดเจนเนาะ นี่ครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับ ครับขอบตัดครูดย่นเลยนะครับโอ้โหพี่ดูเห็นเนื้อด้านในเลยนะครับนี่เห็นไหม เนื้อด้านในเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โห หลังก็จะเป็นหลังเรียบมีรอยยุบย่นนะครับนะหลังเรียบก็จะมีรอยยุบย่นเนาะ รายการที่3ครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนี่ครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อยุบย่นแบบนี้เลยเนาะมวลสารองค์นี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่เลยนะครับนะ ตรงนี้ก็จะออกแก่ตังอิ้วนะครับพี่ๆเนี่ยองค์นี้ก็จะออกแก่ตังอิ้วแบบนี้เลยนะครับนะ ออกแก่ตังอิ้วแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมวลสารเม็ดดอกแร่มีนะครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ หลังยุบย่นแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้รายการที่4นะครับนะรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังสวยๆเลย หลังยุบย่นแบบนี้เลยนะครับขอบตัดก็มีรอยครูดรอยย่นชัดเจนเนาะขอบตัดก็มีรอย ยุบรอยย่นชัดเจนนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะ เนื้อพระก็จะออกอมน้ำตาลนะครับเนื้อพระก็จะออกอมน้ำตาลนะครับ องค์นี้รายการที่5นะครับนะรายการที่5ครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับสันแข้งค่อนข้างคมเลยเนาะองค์นี้ครับสันแข้งค่อนข้างคม แล้วก็หลังยุบย่นดีนะครับนะหลังยุบย่นดีเนาะ นี่ครับโอ้โห ดูครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ นี่ครับขอบนะครับยุบย่นแบบนี้นะครับ จะเห็นผมพูดบ่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าธรรมชาติขององค์พระนะครับต้องมีรอยยุบรอยย่นนะครับที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้รายการที่6นะครับนะรายการที่6ครับ พิมพ์ใหญ่ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนาะหลังเรียบนะครับองค์นี้ก็ค่อนข้างแก่ตั้งอิ้วเข้มๆเลยเนาะ ออกน้ำตาลนะครับพี่ๆนี่ครับ นี่ครับเกศตูมโอ้โหเกศนี่คือสวยมากเลยนะพี่เนาะเห็นไหมมีตรงโคนเกศนะครับจะมีตุมๆเนาะแล้วก็หูนะครับนี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะครับพี่ๆสวยมากเลยนะครับ เส้นแซมชัดเจนเนาะเส้นแซมชัดเจนนะครับ นี่ครับขอบตัดโอ้โหนี่ขูดครูดย่นๆเลยนะครับ องค์นี้รายการที่7นะครับนะรายการที่7ครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะพิมพ์ลุงพุทธนะครับ นี่ครับหลังมีการยุบย่นนะครับเนาะจะออกเรียบๆหน่อยนะพี่นะแต่จะมีรอยยุบย่นเนาะ องค์นี้เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับซุ้มองค์นี้ค่อนข้างลึกดีนะพี่นะ ซุ้มองค์นี้ค่อนข้างลึกดีนะครับ เนี่ยครับโอ้โห ซุ้มค่อนข้างลึกเลยเนาะ นี่ครับรอยย่นชัดเจนนะครับพี่ๆรอยย่นๆเลยนะครับ ด้านหลังก็มีพวกเม็ดมวลสารเนาะเนี่ยผงวิเศษเอ่ยนะครับนี่อยู่ในเนื้อพระเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับเนื้อจัดจ้านเลยนะครับรายการที่8นะครับนะรายการที่8ครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ องค์นี้ก็มีพวกคราบผลึกขึ้นเลยเนาะเนี่ยคราบผงคราบไข่คราบปูนเปลือกหอยนะครับพี่ๆแล้วเนื้อพระก็จะออก เหลืองๆนวลๆเนาะเนี่ยสวยมากนะครับพี่ๆเหลืองๆอมน้ำตาลนวลๆนะครับ นี่ครับขอบปีแบบนี้ด้วยนะครับนะขอบปีแบบนี้ด้วยนะครับ <coughs> เนี่ยครับ นี่รายการที่9นะครับพี่ๆรายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ องค์นี้รายการที่10พิมพ์ใหญ่เนาะ นี่ครับ เนื้อเข้มอีกหนึ่งองค์เลยนะครับพี่ๆครับเนื้อเข้มๆอีกองค์หนึ่งเลยเนาะ นี่ครับโอ้โหดูคราบตังอิ้วนะครับพี่ๆเห็นไหมตรงพระพักนี่จะมี พวกผงวิเศษนะครับเนาะเห็นไหมเป็นก้อนๆเลยนะครับองค์นี้ก็ชัดเจนดีนะครับ นี่ครับขอบครูดย่นๆแบบนี้เลยนะครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับมีร่องรอยการแตกลายอยู่บางที่นะ เนี่ยครับองค์นี้รายการที่10นะครับนะจำหมายเลขให้ดีเนาะ รายการที่10ครับผม ต่อไปครับรายการที่11ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อองค์นี้จะออกขาวนวลเลยนะครับ นี้จะไปทางโทนคล้ายๆปูนเพชรเลยเนาะ เนี่ยครับองค์นี้ครับจะมีความขาวเหมือนปูนเพชรเลยนะครับ เนื้อพระนะครับมีลักษณะหนึกแกร่งนะครับเนาะเนื้อพระนะครับมีลักษณะหนึกแกร่งเนาะ นี่ครับโอ้โหแล้วก็มีคราบเป็นผลึกแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับคราบเป็นผลึกเกาะแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับโอ้ขอบตัดก็จะดูแน่นๆหน่อยนะครับพี่ๆนะขอบตัดก็จะดูแน่นๆหน่อยเนาะ ส่วนหลังครับหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับนี่เห็นไหมแต่จะมีรอยยุบรอยย่นนะครับ โอ้โหดูครับพี่เนื้อค่อนข้างแกร่งเนาะเห็นไหมมีความมันวาวนะครับสะท้อนแสงนี่เห็นไหม รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหเนื้อสวยมากเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้ครับ หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะขอบตัดมีรอยครูดดีนะครับนะขอบตัดมีรอยครูดรอยย่นรอยปิกต่างๆเลยเนาะ แล้วก็นี่ครับองค์นี้ครับเม็ดกรวดมวลสารขึ้นมาเลยนะครับนะ เม็ดกรวดมวลสารต่างๆนี่ขึ้นมาเลยเนาะ เนี่ยครับ มวลสารเยอะมากนะครับพี่ๆองค์นี้ครับเนื้อดีด้วยนะครับนี่ขอบตัดครับครูดย่นเลยเนาะ ด้านหลังนะครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะหลังนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่12นะครับนะรายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธเนาะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับแล้วก็มีเส้นกรอบกระจกด้วยนะครับพี่พิมพ์มีเส้นกรอบกระจกนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับนะหลังจะเป็นหลังเรียบ องค์นี้ค่อนข้างออกสีน้ำตาลเนาะนี่ น่าจะแก่ตังอิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ เกศทะลุซุ้มแบบนี้เลยเนาะ โอ้โหนี่ครับเนื้อสวยๆแบบนี้ครับขอบตัดครูดย่นแบบนี้ครับพี่ๆครับปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ หลังเรียบด้วยนะครับพี่ๆครับหลังเรียบเนาะ องค์นี้รายการที่13นะครับนะรายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานเชียงแสนนะครับพี่มีสังคติเนาะ นี่ครับหลังก็แตกลายนะครับนี่ขอบตัดครูดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมมีหูเนาะนี่มีใบหูด้วยนะครับหูสองข้างชัดเจนนี่เส้นแซมเส้นเสธนากับเส้นบัวลูกแก้วนะครับ และที่เด่นชัดเลยนี่ครับตรงสังคตินะครับเห็นไหมมีสังคติด้วยนะครับพิมพ์พระประธานเชียงแสนมีสังคตินะครับพี่ๆแล้วองค์นี้ก็มีดอกแร่ด้วยนะครับนี่เห็นไหมดอกแร่นะครับสีออกคล้ายๆสีสนิมเนาะ นี่ครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับพี่ๆ ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะพระสวยราคาหลักร้อยนะครับ พระสวยราคาหลักร้อยนะครับ องค์นี้ครับรายการที่14นะครับนะรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15นะครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหลังโอ้โหนี่ นุ่มๆเลยเนาะ หลังเรียบด้วยนะครับมีแตกลายนะครับ นี่ครับอันนี้น่าจะผิวยุคต้นๆได้เลยเนาะเนี่ยกายภาพน่าจะยุคต้นๆได้เลยนะครับ นะครับมวลสารนี่ค่อนข้างเป็นเม็ดเป็นก้อนดีเนาะ มวลสารค่อนข้างเป็นเม็ดเป็นก้อนดีนะครับ องค์นี้รายการที่15เนาะจำหมายเลขให้ดีนะครับดูไม่ทันยังไงก็ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะ องค์นี้ครับรายการที่15นะครับนะรายการที่15ครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีคราบลักด้วยเนาะหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆองค์นี้น่าจะ ลักหลุดล่อนไปบ้างเนาะหรือไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีการล้างลักนะครับเนี่ย เห็นไหมแต่ผิวสวยมากเลยเนาะเนี่ยเห็นไหม ยุบย่นสวยแบบนี้ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยมีเส้นสีธนะด้วยนะครับพี่ๆแต่องค์นี้สันแข้งค่อนข้างคมเนาะมีเส้นชายจีวรนะครับตรงข้อศอกซ้ายเนาะ เนื้อสวยๆแบบนี้ครับ พลาดไม่ได้แล้วนะครับพี่ๆครับมีคราบลงคราบลักด้วยนะครับดูคลาสสิกเลย นี่ครับดูคลาสสิกเลยเนาะ องค์นี้รายการที่16นะครับนะรายการที่16ครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับ นี่ครับองค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหเนื้อแตกลายงาเลยเห็นไหมพี่แตกลายงานะครับแล้วก็แก่ตังอิ้วชัดเจนแบบนี้ครับ โหเข้มขลังเหลือเกินนะครับพี่ๆครับเข้มๆเลยเนาะ เนี่ยครับมีพวกเม็ดกรวดมวลสารครับผงวิเศษนะครับนี่เป็นเม็ดก้อนขาวๆเนาะแล้วองค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับร่องรอยการแตกลายงาชัดเจนนะครับพี่ๆครับ สวยแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับ นี่ครับโอ้โหผงวิเศษเต็มเลยเนาะ แล้วก็ด้านหลังแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับนะด้านหลังแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับ รายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีเส้นกรอบกระจกเนาะ มีเส้นกรอบกระจกนะครับองค์นี้หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับอันนี้ค่อนข้างมีคราบตังอิ้วนะเนี่ย คราบตังอิ้วเต็มเลยนะครับออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเนาะ เนี่ยครับ โอ้โหเข้มๆเลยนะครับพี่ๆมีใบหูด้านซ้ายย้อยลงมานะครับ เนี่ยครับพระพักก็กลมเป็นผลมะตูมเนาะ เนี่ยครับ ดูเนื้อจัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ขอบข้างนะครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ องค์นี้รายการที่18นะครับรายการที่18ครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้ครับไขขึ้นเต็มเลยนะครับเนาะพวกคราบแป้งเนาะเนี่ยครับ คราบแป้งโรยพิมพ์เอ่ยคราบไข่เอ่ยนะครับโอ้โหดูครับแล้วเนื้อก็แก่ตังอิ้วนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังอกวีครับนี่ครับโอ้โหสวยงามนะครับนี่เห็นไหม ขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับอันนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับนี่เห็นไหมทำให้เกิดเนื้อใหม่ๆขึ้นมานะครับพี่ๆนี่ก็ต้องผ่านการเวลามาเป็นร้อยปีเหมือนกันนะครับมาถึงจะเกิดแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยครับโอ้โห สวยมากนะครับหลังองค์นี้นะครับเป็นหลังกระดานเนาะเนี่ยเหมือนจะมีรอยขีดกดด้านบนกระดานนะครับ นี่ครับโอ้โห รายการที่19นะครับนะรายการที่19ครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแกงแกลงแตกลายงาเนาะ นี่ก็จะออกโซนปูนเพชรนะครับนี่ออกโซนปูนเพชรนะครับ เนื้อหาก็จะมีเนี่ยครับนึกแกล้งเนาะเนื้อหาจะเป็นโซนนึกแกล้งนะครับพี่ๆโซนปูนเพชรก็จะมีส่วนผสมของ ผงชามกระเบื้องสังคโลกนะครับแล้วก็พวกน้ำตาลโตนดนะครับพี่ๆน้ำตาลโตนดนะครับ องค์นี้รายการที่20นะครับพี่ๆครับรายการที่20นะครับโอ้โห นี่ครับเนื้อขาวแกล่งแบบนี้เลยนะครับ รายการที่20นะครับผมรายการที่20ครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับโอ้โห ครับผมครับแป้งขึ้นเลยเนาะหลังกระดานนะครับเนื้อองค์นี้หนึกนุ่มเลยนะครับ เนื้อองค์นี้ค่อนข้างหนึกนุ่มดีนะครับพี่ๆนี่ครับมีเม็ดกรวดเทาเนาะ นี่ครับคราบผงคราบแป้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆคราบแป้งยังอยู่เดิมๆเนาะ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะครับ ก็ด้านขอบนะครับมีรอยปิรอยแยกนะครับ หลังกระดานนะครับเนาะหลังกระดานนะครับ องค์นี้รายการที่21นะครับนะรายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับลงรักทาทองเก่าๆเลยเนาะลงรักทาทองเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับโอ้โหนี่เขาเรียกลงรักทาทองทั้งองค์เลยนะครับ นี่ครับโหเข้มขลังมากๆเลยนะครับเป็นลักดำนะครับเนาะเป็นลักดำเลยนะครับ นี่ครับขอบตัดครูดย่นชัดเจนนะครับนะ นี่ครับหลังคอยุบย่นแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้รายการที่22นะครับนะรายการที่22ครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับองค์นี้ครับเลี่ยมกรอบเงินแปะตังนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลังก็แตกลายงาก็แตกลายสังคโลกด้วยนะครับโอ้โหแตกลาย2ลายเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหเนื้อสวยมากนะครับนี่ หลังนี่ครับเห็นไหมมีทั้งแตกลายงาแล้วก็แตกลายสังคโลกเล็กๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้รายการที่23นะครับนะ23ครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับรายการที่24ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเหมือนจะมีสังคติด้วยเนาะ <coughs> หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับ เนื้อแกร่งแตกลายเลยนะครับ อันนี้แตกลายสังคโลกนะครับพี่ๆครับ อันนี้เลี่ยมกรอบเงินแปะตังสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับเหลี่ยมกรอบเงินแปะตังสวยๆเลยเนาะ หลังก็เป็นหลังเรียบมีเห็นไหมพี่รอยแตกลายนะครับเส้นเล็กๆเนาะเขาจะเรียกว่าแตกลายสังคโลกนะครับ องค์นี้ครับรายการที่24นะครับนะ24ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ